สวัสดีครับ พบกับผมช่องคิมสายบันเทิงนะครับ วันนี้จะพามาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครสายยักษ์ก็ ต้องชมเลยนะครับ ถือว่าที่วัด สุทธารามก็มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งนะครับ ทางด้านสายปู่เวสนะครับ ที่ว่าขอได้ไหว้รับกันนะครับ อันนี้วัดสุทธารามก็อยู่ที่ซอยตากสิน 19 นะครับ ฝั่งธน ใครนั่งรถประจำทางมาก็ลงหน้าปากซอยตากสิน 19 นั่งวินมอไซค์มา ประมาณ 1 กิโลนะครับ อาจจะเห็นองค์ปู่องค์ใหญ่สูงสง่า สวยงามมากเลยนะครับ ไหว้ปู่เวสก็ถ้าเกิดว่า เราไปถึงวัด ก็อาจจะไหว้หลวงพ่อฉิมในโบสถ์ก่อนก็ได้นะครับ นี่นะฮะทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมีทำบุญพระประจำวันเกิดทำบุญน้ำมันตะเกียงนะครับ ก็แล้วแต่ สะดวกกันนะครับผม หรือใครจะ มาแล้วก็ อยากจะไหว้ปู่เวสเลยก็ได้นะครับ นี่นะฮะข้างซ้ายมือจะเป็นโบสถ์นะครับไหว้หลวงพ่อฉิมนะครับ พระในโบสถ์ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่เขาจะขายเป็น ให้บูชานะครับเขาจะให้บูชา เป็นดอกกุหลาบสีแดงเทียนแดงแล้วก็มีน้ำแดงนะครับ ถวายปู่นะครับ นี่นะฮะมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ชุดละ 20 บาทถึง 50 บาทนะครับ แล้วแต่เราทำบุญนะครับ แล้วก็จะมีจุดประทัดถวายด้วยนะครับ ถ้าใครมาแก้บนแล้วสำเร็จนะครับ ก็ตามที่เราจะบนไว้กับปู่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบแดงนะครับ เอามาแก้บนถวายนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะชอบอะไรที่เป็นสีแดง ถ้าเกิดเป็นเลขก็จะเป็นเลข 9 นะครับ อะไรที่ลงท้ายด้วย 9 ดอกกุหลาบ 9 ดอกน้ำแดง 9 ขวด เทียน 9 เล่ม ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ตามที่ผมรู้มา ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ พิมพ์บอกคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อันนี้ไหว้ปู่เวสเสร็จก็ <coughs> ขึ้นมาขอพรปู่ฤาษี108ได้นะครับผม เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนยังไม่เคยขึ้นกันไปนะ เพราะว่า จะมีแต่คนที่แบบ เคยไปประจำเขาจะแบบรู้กันนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมพา ไปชมเศียรปู่ฤาษี108กันนะครับ นี่นะครับก่อนขึ้นไปก็ถอดรองเท้าวางด้านล่างนะครับ ขึ้นมาด้านซ้ายมือผลักประตูเข้าไป นี่เลยนะครับ ขวามือเราก็จะเห็นเป็น รูปปั้นปู่ฤาษีทั้ง108ตนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นมากราบ ไหว้ขอพรปู่ได้นะครับ จะเป็นทั้งหมด108ปางนะครับ ที่เราไม่เคยเห็นกัน นี่นะฮะจะเป็นเศียรปู่ อันนี้เป็นองค์เต็มด้วยครับ ส่วนมากคนก็จะมีคนขึ้นไปนั่งสมาธิด้วยเหมือนกันนะครับเพราะมันจะเงียบมาก อันนี้คนจะขึ้นไปน้อยนะครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นเศียรนะฮะ เป็นเศียรโขนเป็นเศียรปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับ สวยมากๆ เศียร พิเภกพระลักษณ์หนุมาน นี่นะเยอะแยะมากมายเลยครับ ใครอยากไปชมก็ตามไปถ่ายรูปกันได้นะครับ ที่วัดสุทธารามซอยตากสิน 19 นะครับ ฝั่งธน นี่นะครับเศียรใหญ่เด่นสง่าเลยนะครับ เป็นเศียรปู่พระพิราพนะครับ สายยักษ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น คล้ายกับลักษณะ เขาเรียกว่าศาลหลักเมืองเป็นพระทรงบ้านทรงเมืองนะครับ น้องๆเด็กๆรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเกี่ยวกับเทวดาประจำวันเกิดนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะครับ นี่นะครับเป็น เทพพฤหัสวันพุธ นะครับ วันจันทร์เทพพระจันทร์พระอังคาร ครับยังไงก็มีของแปลกๆ ใหม่ๆ สวยๆ ไปถ่ายรูปกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนค่ำแล้วนะครับ จะดูเข้มขลังนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ นั้นก็ใครมีเวลาก็แวะไปกราบไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณกันได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคิมสายบันเทิงด้วยนะครับ มีอะไรติชมแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์สมหวังทุกประการนะครับผม